สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับสู่รายการสะดุดคนดังกับเล็กซี่ขยี้ดารา MAYA HOTNEWS พร้อมรายงานตัวค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเล็กซี่ไม่ได้อยู่ในประเทศไทยค่ะ แต่ว่ามาตามรอยนะคะเขาบอกแบบนี้เลยค่ะว่าจะมูต้องมูให้สุดนะคะจะทำอะไรต้องทำให้สุด ซึ่งวันนี้ค่ะเล็กซี่มากับเน็ตไอดอลชื่อดังต้องบอกแบบนี้เขาเป็น TikToker ที่ดังมากๆคุณผู้ชม ถ้าใครนะคะเข้าโซเชียลจะเห็นเขาอย่างแน่นอนและเขาแนะนำ trick ดีๆ ในสายมูค่ะ ซึ่งวันนี้เล็กซี่ตามมาที่พม่านั่นเองนะคะขอต้อนรับค่ะ คุณจุ๋มมิรันตี สวัสดีค่ะ
สวัสดีคะ
วัน่นี้เรามาไกลกันถึงพม่าเลย
ใช่เลย
นะคะต้องบอกงี้ว่าคุณจุ๋มเนี่ยดังมากในโซเชียล จุดเริ่มต้นของการเล่นโซเชียลดีกว่า เริ่มต้นมายังไงคะ
จะบอกว่าจริงๆแล้วเราเปิดบริษัททัวร์ค่ะแล้วทีเนี้ยเราเหมือนกับเราแบบเหมือนไปเจอหลอกมาได้ไหมคือแบบอ่ะฉันไปดูดวงฉันก็ต้องเสียตังค์นั่นนี่นู่นนู่นนี่นั่นอะไรใดๆประมาณนี้
ค่ะ อืม ค่ะ
และเราเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคน มันมีที่มาที่ไปมากกว่านี้พี่เล็ก
ค่ะ
จุ๋มเนี่ยเคยติดหนี้สามสิบล้านเมื่อปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ห้าสิบเก้า แปดปีที่แล้ว
แปดปีที่แล้วจุ๋มติดหนี้สามสิบล้าน
นะ ค่ะ
แล้วเสร็จแล้วทีเนี้ยในวันที่เราเป็นหนี้อะค่ะด้วยความที่เรานับถือองค์พระแม่อุมาอยู่แล้ว
อืม
ที่บ้านเนี่ยก็จะมีพระแม่มารีอัมมัน
ค่ะ
ด้วยความที่เราไม่รู้จะไปไหนนึกออกไหมเงินก็ไม่มีก็ไปนั่งร้องไห้อยู่หน้าพระแม่ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐานเลยว่าถ้าจุ๋มปลดหนี้ได้เนี่ยจุ๋มจะขอช่วยคนเพื่อสร้างบารมีถวายพระแม่
อื
เนี่ยคือจุดเริ่มต้นเลย
ม ค่ะ
แล้วพอเสร็จปุ๊บด้วยความที่เราทำทัวร์อยู่แล้ว เราก็มาพม่า มาพม่าเราก็ขอกับองค์เทพทันใจคำเดิมเลย ถ้าเราหมดหนี้นะ
ค่ะ
เราไม่มีหนี้นะ เราจะช่วยคนจะพาแบบคนทำบุญสายมูจริงจังที่แบบ
อืม ค่ะ
ที่แบบไม่ใช่แค่คอนเทนต์อะนึกออกไหมเออก็เป็นจุดเริ่มต้นแล้วก็ไปฮ่องกงไปพ่อแชร์กง
อืม ค่ะ อ่า
นี่แหละคือที่มาที่ไปคือเราเป็นคนที่ขอ
ค่ะ
แล้วเราได้ ให้พี่เล็กซี่ทายจุ๋มหมดหนี้สามสิบล้านใช้เวลานานแค่ไหน
สามสิบ ล้าน ถ้าเฉลี่ยปีละล้านเนี่ยคุณต้องใช้เวลาถึง สามสิบ ปีในการปลดหนี้นะฮะ ซึ่ง สามสิบ ล้านมันเยอะมากอะถ้าสมมติครึ่งหนึ่งอะสิบห้า ปี ประมาณกี่กี่ปีคะ
หนึ่งปีแปดเดือน
หนึ่งปีแปดเดือนกับเงินที่ติดหนี้เขาสามสิบล้าน
สามสิบล้าน พี่เล็กความเซอร์ไพรส์คืออะไรรู้ไหม
โห ค่ะ
บางคนยกหนี้ให้
อ๋อ
บางคนให้ทำงานใช้หนี้ บางคนคือจุ๋มเป็นหนี้ล้านหนึ่งจ่ายฉันห้าแสน
อืม
เป็นหนี้สองล้านจ่ายฉันล้านหนึ่ง
อืมเรียกณตอนนั้นก็เรียกว่าเป็นการประนีประนอมกับคู่กรณีแบบนี้ถูกไหมคะ
บุญจุ๋มไหม ใช่ ใช่ ใช่ประเด็น
ซึ่งสามสิบ ล้านขอย้อนถามกลับไปนิดนึงว่า เพราะเหตุใดหรือว่าสาเหตุใดทำไมถึงติดหนี้ สามสิบ ล้าน
ใช้เงินเกินตัวไม่ดูบัญชีให้คนอื่นถือเงิน
อ๋อ ค่ะ อ๋อ
อันนี้บอกเลยแล้วก็กู้ร้อยละยี่สิบ
อื ม
กู้ร้อยละยี่สิบตีเป็นเช็คหนูกู้ล้านหนึ่งหนูจ่ายดอกสองแสน
ค่ะ โอ้
พี่เล็กมันไม่แค่นั้น
ดอกทบต้น
มันไม่แค่นั้นความเจ็บปวดคือ อันนี้เล่าได้ใช่ไหม
ค่ะ
จุ๋มรู้จักกับผู้จัดการธนาคาร
อา
พี่จุ๋มต้องทำประกันนะ ถึงกู้ได้ล้านหนึ่งประกันสามแสนเจอดอกสองแสนห้าแสนแล้วนะ
อ๋อ อ๋อ
ได้เงินมาใช้แค่ห้าแสนซึ่งห้าแสนเราใช้หมดไหมหมด
ค่ะ อา
ถูกไหมใช้หมดเดือนหน้าเอาใหม่ไม่มีจ่ายดอกแล้วนี่
ค่ะ
ก็กู้อีกล้านหนึ่ง
อืม
โดนดอกไปสี่ล้าน
โอ้โฮ
เจอประกันไปอีก
ค่ะ
ก็ทบไปอย่างเงี้ย
มันก็ทบไปเรื่อยๆทบไปเรื่อยๆอา
ทบไปอย่างเงี้ย ถูกมันก็เป็นงูกินหาง
ค่ะ
สุดท้ายเราเลยถอย
อืม
พอเราถอยเสร็จเขาก็ฟ้องจุ๋มโดนจับเข้าคุกคดีพรบเช็ค ติดอยู่ที่สามโคก
คือเข้าคุกเลย
หนูเข้าคุกเลย
ระยะเวลากี่วันคะที่
หนูเข้าคุกเลยสามวันอยู่ในคุกสามวันแต่แม่งเหมือนสามปีเลยพี่โคตรทรมาน
สามวัน โอ้โฮ
นี่คือความผิดพลาดในชีวิตและหลังจากนั้นคือเราพลิกตัวเองเลยว่า
อา ค่ะ
ฉันจะไม่ทำ ฉันจะไม่ทำฉันจะปรับตัวเองฉันจะแก้ตัวเองใหม่ฉันจะเปลี่ยนแปลงนิสัยตัวเองใหม่ฉันจะ
อา ค่ะ
ทำตัวเองเป็นคนใหม่หนูบอกเลยหนูไม่ยุ่งกับดอกเบี้ย
อืม ค่ะ
จะไม่ยุ่งกับดอกเบี้ยตั้งใจทำมาหากินเก็บเงินเป็นหนี้ใครใช้หนี้เพราะไม่อยากโดนสาปแช่ง
อื
เนี่ยคือที่มาที่ไปของจุ๋มมิรันตี
ม ค่ะ แล้วก่อนปลดหนี้หรือหลังปลดหนี้ที่คุณจุ๋มเนี่ยเล่น Social ใน TikTok
ระหว่าง หนูใช้คำว่าระหว่าง
เครียดเหรอ คุณเครียดใช่ไหมถึงเล่น
คือตอนช่วงที่คือตอนช่วงที่หนูเป็นหนี้อะพี่ตอนที่เป็นหนี้หนักๆอะหนูโพสอะไรไม่ได้เลยหนูโดนด่า
ค่ะ อืม
แล้วพอมาเสร็จปุ๊บหนูก็เริ่มจ่ายหนี้
ค่ะ
พอเริ่มจ่ายหนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องการหาลูกค้าใหม่ๆเราก็เลยเล่น
อืม
TikTok เล่น Facebook
ค่ะ
อ่าเราก็โพส TikTok โพส Facebook จุดเปลี่ยนจุ๋มคืออะไรรู้ไหมจุ๋มดังข้ามคืนนะ
อา เพราะอะไรคะ คอนเทนต์ไหนยังไงคะ
จุดเทียน
จุดเทียน อะ
คือจุ๋มเป็นคนที่จุดเทียนมาตลอดชีวิตเพราะเรารู้สึกว่าเทียนคือแสงสว่างซึ่งวันนั้นจุ๋มจำได้ว่าจุ๋มไลฟ์
ค่ะ
Facebook ตอนประมาณสัก
อืม
สามสี่ ทุ่ม เป็นเหตุที่จันซ้อนจัน
อา
จำในเรื่องนี้ได้ไหม
อา
จันซ้อนจันจะต้องจุดเทียนสีแดงอีนี่แหละ
ค่ะ อ๋อ
คอนเทนต์มาจากคนนี้แหละไม่ใช่คอนเทนต์คือเราจุดอยู่แล้วแล้วเราจุดของเราอยู่ทุกเดือน
ค่ะ อืม
เราก็เลยบอกไปว่าเออเนี่ยเดี๋ยวเราอ่ะจะไปจุดเทียนสีแดงนะถ้าเกิดใครที่อยากจะจุดเนี่ยไปหาซื้อเทียนสีแดงได้เลยแล้วจุดที่บ้าน
ค่ะ อืม ค่ะ
เพื่อเปิดแสงสว่างนำทางให้ตัวเองส่วนใครที่อยากจะฝากเราเนี่ยก็ฝากได้เพราะเราจะไปจุดที่วัดโดยที่พระท่านเนี่ยจะสวดให้
อา อื
และอยู่ดีๆคลิปนั้นก็แตกล้านหนึ่ง
ม ค่ะ ดังข้ามคืนเลย
ดังข้ามคืนเลยแต่ก่อนที่จะดังเนี่ยเราขอพระแม่
อ๋อ
เราบอกพระแม่ว่าแม่จ๋าหนูอยากช่วยคน
ค่ะ
หนูขอก็กลายเป็นก็กลายเป็นเราเราก็ดังข้ามคืน
อืม
แล้วพอเสร็จแล้วตัวเราเองอ่ะพี่เล็กก่อนที่จุ๋มจะมีวันนี้
ค่ะ
เทคนิคมันเยอะมาก
อ๋อเป็นเทคเทคนิคสายมูใช่ไหม?
ตั้งแต่การ เทคนิคของตัวเองที่ตัวเองทำมาเอาจริงๆคนเรามันจะปังอ่ะมันไม่ใช่แค่เรื่องเดียวแล้วปังหรอก
ค่ะ อา ค่ะ
ตั้งแต่คิ้ว ตั้งแต่จมูก
อ๋อ ค่ะ
ตั้งแต่การจุดเทียนตั้งแต่การอาบน้ำจันทร์ตั้งแต่การอาบน้ำเพ็ญตั้งแต่การ
ค่ะ อ๋อ
สวดมนต์บทไหนคือทริคมันเยอะมากชื่อนามสกุล
ค่ะ อืม ค่ะ
เบอร์โทรศัพท์ที่ใช้
อืม
แบงค์ขวัญถุงที่ต้องพกต้องเป็นฮูนะต้องเป็นอะไรยังไงนึกออกไหมการถวายพระการใส่บาตรพระกำลังเดิน
ค่ะ อา ค่ะ
นะเทคนิคพวกนี้ฉะนั้นในแต่ละวาระก็จะต่างกันรวมถึงอะไรรู้ไหมพี่การที่เราเนี่ยไหว้สัมภเวสีในวันโกน
อืม อืม
บางคนจะบอกว่าการไหว้สัมภเวสีเนี่ยน่ากลัวจุ๋มบอกเลยนะวันหนึ่งพี่เล็กไม่มีตังค์ไม่มีกิน
ค่ะ อืม
ไม่มีข้าวกินไม่มีน้ำกินไม่มีเงินใช้แล้วมีคนเอาน้ำเอาข้าวให้พี่เล็กกินรู้สึกว่ายังไง
อ๋อ ก็รู้สึกดีประทังชีวิตได้
ถ้าเขาเดือดร้อนอะไรที่ช่วยได้จะช่วยเขาไหม
ค่ะ ช่วย
แล้วสัมภเวสีเขาเดือดร้อนเขาเดือดร้อนนะเขาไม่มีจะกินอ่ะ
อ๋อ
แล้วเราไปช่วยเขาเขาจะทำร้ายเราไหมอ่ะ
ค่ะ
นึกออกปะบางคนคือเข้าใจว่าสัมภเวสีเป็นเล่ร่อนนะจะต้องทำลงทำร้ายโนค่ะคิดในทางกลับกันถ้าเราไม่มีกินแล้วมีคนมาให้เรากินมีคนช่วยเราอ่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ นี่ก็เลยเกิดขึ้นนะฮะ ก็ต้องบอกว่าคุณจุ๋มเนี่ยแนะนำทริคหลากหลายทริปนะฮะ
มาก
หลากหลายทริคแล้วก็ล้านแตกเกือบทุก
เกือบทุกคลิป
ทริปเลย แบบนี้เลย
ใช่หนูจะบอกว่าหนูใช้ใจหนูไม่ได้หวังเลยว่าหนูจะได้อะไรตอบแทนจากใคร
ค่ะ อ่ะ
จุ๋มบอกพี่เล็กก่อนว่าสิ่งหนึ่งคือหนูเป็นคนเป็นหนี้พี่ชีวิตครอบครัวแตกหักโดนผู้ชายทิ้งหนูเป็นหนี้ไม่มีบ้านอยู่ไม่มีรถขับ
อืม
จากคนที่มีทุกอย่างพร้อม
ค่ะ
พอจนมาวันนี้มันเหมือนหนูมาเกินฝันนึกออืกใช่ไหมเราปลดหนี้
อ ม ค่ะ
เรามีครอบครัวที่อบอุ่นลูกเรียนจบปริญญาตรีหมดแล้วลูกมีบ้านมีรถทุกคนแล้วลูกช่วยเราทำงานทุกคนแล้วจุ๋มถามคุณว่าอยากได้อะไรอีก
อืม ค่ะ อ
แม่อืยากไปเที่ยวไหนพาแม่ไป
ม ค่ะ
พ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลมีเงินรักษาพ่อ
อืม
จุ๋มว่ามันมาเกินฝันแล้วพี่เล็กแล้วทำไมเราถึงไม่ช่วยคนที่เขาเดือดร้อน
ค่ะ แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องจากการมูแล้วนะฮะก็ต้องการปฏิบัติด้วย
ถูกต้อง
การทำลงมือทำคุณจุ๋มทำอะไรบ้าง
ถูกต้อง
อย่างการประกอบอาชีพหรือการหาเงินเพื่อมาใช้หนี้เนี่ยค่ะ
เปิดบริษัททัวร์
อ่ะ
หลักๆเลยค่ะเปิดบริษัททัวร์
ค่ะ มิรันตี
มิรันตีทริป
ค่ะ
ทุกเส้นทางจัดกรุ๊ปเหมาจุดกรุ๊ปสายมูกรุ๊ปเหมารถเช่าจุ๋มทำหมด
อืม ค่ะ อ่า
แล้วก็จุ๋มของขลัง
ค่ะ
แม่สาลิกา
อ๋อ
เออกังหันเนี่ยจุ๋มหลักๆจุ๋มก็จะมีแค่เนี้ยแล้วก็ปล่อยองค์ให้เช่าบ้างในบางครั้งที่เราไป
อืม ค่ะ อืม และเห็นบอกว่าหลังจากที่โด่งดังในโซเชียลเนี่ยนะ มีแฟนคลับ มีคนติดตามเยอะมาก ชีวิตเปลี่ยนเลยไหมฮะ เปลี่ยนยังไงบ้างคุณจุ๋ม
ความเป็นส่วนตัวน้อยลง
อ่าทำอะไรทำอะไรก็คือคนส่องแล้วว่าคุณมีทริคอะไรบ้าง
เอาง่ายๆสมัยก่อนไม่ดิพี่เล็กสมัยก่อนหนูไปเดินห้างเสื้อยืดเกงขาสั้นอะไรใดๆก็ไปได้ทุกวันนี้ไม่ได้นะ
ค่ะ เอาเหรอ
อุ้ยนี่ไงคุณจุ๋มอุ้ยนี่ไงคุณจุ๋มอุ้ยนี่ไงคุณจุ๋มสมัยก่อนหนูบิกินี่
อ๋อ ค่ะ
ว่ายน้ำที่ไหนก็ได้ทุกวันนี้ไม่ได้
อ่าถ่ายรูปลงโซเชียล ไม่ได้แล้ว
แต่โชคดีเป็นคนที่ไม่ดื่มอยู่แล้วฉะนั้นเรื่องเข้าผับเราก็ไม่มีอยู่แล้วแต่เพื่อนชวนไปอ่ะบางทีปาร์ตี้กับเพื่อนอ่ะ
ค่ะ อืม อ่า ก็ไปอยู่บ้างเอาไม่ไปเลย
นึกออกไหมไม่ไป ไม่ไปเลยคือปกติเพื่อนปาร์ตี้ตามผับเราจะถามก่อนว่าไปที่ไหนอ่ะถ้าร้านอาหารเราไปแต่ถ้าเป็นตามผับตามอโคจรไม่ไปเลย
ค่ะ อืม อืม
เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยน
ก็ความเป็นส่วนตัวหายไป
หายไปค่ะหายไปหายไป
นะฮะก็คือต้องบอกว่าหลังจากปลดหนี้ได้แล้ว ลุยเรื่องของการทำงานแบบจริงจัง
ทำตั้งแต่ก่อนปลดหนี้จุ๋มใช้คตินี้ก่อนที่เราจะมีหนี้
ค่ะ
เราทำงานยังไง
อ๋อ
แล้ววันที่มีหนี้เราทำงานแบบไหน
ค่ะ
ฉะนั้นวันที่เราปลดหนี้เราก็ทำงานแบบนั้น
อืม แต่ก็ต้องเก่งมากขึ้น ขยันมากขึ้น connection มากขึ้น
อดทนมากขึ้นรอบคอบมากขึ้นมีสติมากขึ้นวางแผนงานมากขึ้นจากปกติเราวางแผนงานแค่หนึ่งเดือน
อ๋อ ค่ะ
ทุกวันนี้หก
อ๋อ plan เลย
แผนเลยหกเดือนหน้าฉันจะขายอะไรฉันจะทำอะไร
ค่ะ
จะวางตัวยังไงจะปรับแบบไหนบริหารลูกน้องยังไงใครมีปัญหาต้องใจแข็งขึ้น
อ่า ค่ะ
ไม่ใจอ่อนอะไรอย่างเงี้ยปรับตัวเอง
อืม แล้วบัญชีรายรับรายจ่ายล่ะคะต้องลงมาคุมเองหมดเลย
คุมเองหมด คุมเองหมด
โอ้โห
คุมเองหมดไม่ปล่อยเลย
นี่ไงถึงต้องบอกว่าจากวิกฤตนะคุณผู้ชม กลายเป็นโอกาสที่คุณจุ๋มสามารถทำอะไรให้กับสังคมได้อีกหลากหลายอย่าง ซึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมขาเราจะมาคุยกันต่อนะ ถึงประเด็นที่บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องบูชาอะไร ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องไปมูใคร อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆ เดี๋ยวช่วงหน้าเบรกหน้าเจอกันต่อค่ะอีกช่วงของรายการสะดุดคนดังค่ะคุณผู้ชมขาเมื่อสักครู่นี้กำลังเข้มข้นเลยนะ เรามาดูกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมขาทริคในการใช้ชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ต้องมูอย่างไรให้ถูกต้องนะคะคุณจุ๋มต้องเริ่มยังไงปีหน้าเนี่ย
เอาง่ายๆเลยนะตามแบบจมรตเราจะต้องไม่เสียเงินเยอะ
ค่ะ
เปิดกระเป๋าเลยค่ะทุกคน
อ่า
หาแบงค์ยี่สิบ
ค่ะ
แบงค์ยี่สิบความหมายคืออะไรให้เรามีเงินเก็บเวลาหามาไม่มีเก็บมันก็ทุกข์ถูกไหม
อืม อืม
อีกแบงค์หนึ่งคือแบงค์ร้อย
แบงค์ร้อย
แบงค์ร้อยคือการเรียกโชคการเรียกทรัพย์สีแดงคือการดูดเงินการดูดทรัพย์การเรียกเงินเข้ามา
ค่ะ
ทีนี้ในแบงค์อะค่ะจะต้องมีเลขสองและมีเลขแปด
อืม สองและแปดนะคุณผู้ชม
อ่ะต้องรู้ด้วยนะว่าเพราะอะไร
อ่า
เลขสองเนี่ยทำอะไรจะได้มีคนอุปถัมภ์เรา
ค่ะ โอ
มีค้นคอยช่วยเหลือเราเวลาเราตกต่ำเราแย่มีคนคอยช่วยเหลือก็จะดีถูกไหมส่วนเลขแปดคือ
ค่ะ อื ม
infinity หาเงินมามีใช้ไม่มีอดไม่มีหมดดีไหม
ค่ะ อืมดี
ฉะนั้นให้เรามีเลขสองกับเลขแปดไว้ในกระเป๋าสตางค์
อืม
แล้วพับเป็นก้อนทอง
อ๋อ
ใครอยากรู้ว่าพับยังไงไปตามหา TikTok จุ๋มมิรันตีจุ๋มมีอยู่หน้าคลิปเลย
อ่า
อ่าไปพับเลยเป็นก้อนทองไปเป็นขวัญถุงให้กับตัวเองค่ะ
ค่ะ อ่า
เรื่องที่สองอยากให้คุณจุดเทียนทุกวันเทียนอะไรก็ได้ไปหากันเลยที่เป็นเทียนถ้วย
อ้าว
นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
ตอนเช้าก่อนออกจากบ้านจุดเทียนเพื่ออะไรเปิดแสงสว่างนำทางให้กับตัวเอง
อืม
ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดขอแสงสว่างนำทางให้กับชีวิตข้าพเจ้า
ค่ะ โอ
ท้ริคง่ายๆเลยไม่ต้องอะไรเยอะแล้วทำได้ด้วยตัวคุณเองจุดที่ร้านได้จุดที่บ้านได้
ค่ะ อ่ะ ค่ะในส่วนของบ้านล่ะคะในบ้านเรือนเนี่ยเราต้องมีการจัดฮวงจุ้ยมุมไหนตรงไหนทิศไหนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดคะ
ถ้าเป็นจุ่มจุ่มแนะนำให้มีน้ำค่ะน้ำหนึ่งแก้ว
ค่ะ ไว้ที่ไหน
ไว้ประตูหน้าบ้าน
อ่าประตูหน้าบ้าน
ประตูหน้าบ้านประตูหน้าห้อง
ค่ะ
ในบ้านนะไม่ใช่นอกบ้านเพราะเราจะหาเงินเข้าบ้าน
อ๋อ ค่ะ
มุมมุมประตูนึกออกใช่ไหมคะด้านไหนก็ได้ซ้ายได้ขวาได้
อืม
ในแก้วน้ำใบนี้ให้ใส่เหรียญบาทลงไปเก้าเหรียญ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ให้หาเหรียญเยนห้าร้อยเยนที่มันเป็นรู
อ๋
ใส่ลงไป แล้วอัญมณี
ค่ะ
อัญมณีเป็นเศษอัญมณีลองไปซื้อกันดูไม่แพง
ค่ะ
ใส่ลงไปในแก้ว
อ่า
เปลี่ยนทุกอาทิตย์เปลี่ยนน้ำอะนะทุกอาทิตย์น้ำเนี่ยเปรียบเสมือนเงิน
อืม
ถูกไหมคะเงินเย็นความหมายคืออะไร
ยึดร่มเย็น
ร่มเย็นเราก็จะได้เย็น
อ่า ค่ะ
อัญมณีคืออะไรความแข็งแกร่ง
โอ
ความมั่นคง
้
นั่นหมายความว่าเงินที่เราหามาได้เนี่ยให้มันมีเก็บให้มันเป็นเงินเย็นได้อย่างมั่นคง
ค่ะ
ถามว่าเสียเงินอะไรใดๆก็ไปหาทำกันเอาเทคนิคดีๆตามแบบจม้รต
โอ และถ้าโต๊ะทำงานล่ะคะต้องจัดยังไงให้โต๊ะทำงานเนี่ยทำงานได้ประสบความสำเร็จคะ
หิน
อืม
กังหัน
ค่ะ
สองอย่างต้องมีหินหยกอะค่ะ
อ๋อ
เป็น กลมๆเนี่ยบางคนอาจจะเป็นรูปเต่ารูปอะไรใดๆก็ได้แต่ให้เป็นหยกเอาไปตั้งไว้มุมด้านซ้าย
ค่ะ อื
กังหันควรจะต้องมีเพราะเขาเชื่อว่ากังหันเนี่ยจะพัดพาเรื่องราวดีๆมาให้เรา
ม อ่านี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะคุณผู้ชม
น่าทำมากนะเธอ
รวมไปถึงค่ะการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนหรือต้องไปที่ไหนยังไงบ้างคะ
เอาในไทยก่อนง่ายๆสั้นๆเลยนะเกาะสีชังข้ามน้ำข้ามทะเลบางคนไม่มีโอกาสได้ไปฮ่องกงเนาะ
อืม ค่ะ
ข้ามน้ำข้ามทะเลเพื่อพลิกดวงเปลี่ยนดวงชะตาของตัวคุณเองค่ะจากนั้นเมื่อไปถึงให้แปะแผ่นทองรอยพระพุทธบาท
อืม
นะคะก้าวพ้นก้าวข้ามก้าวผ่านมีเทคนิคอยู่ในจุ๋มมิรันตีไปหาดูได้สองใครที่มีโอกาสใครที่เป็นหนี้เยอะๆจุ๋มอยากให้คุณมาที่เทวาลัยพระแม่ธุรคาพัทยา
ค่ะ อืม
มุ่งตรงเข้าไปขอพรนะคะกับองค์พระแม่มารีอัมมัน
ค่ะ อ๋อ
อ่านั่นคือขอให้เราปลดหนี้
ค่ะ
ส่วนใครที่บอกว่าพี่จุ๋มหนูทำการค้าหนูทำออนไลน์หนูขายของ
อืม
อยากให้คนรักคนเมตตาคนเอ็นดูให้ไปขอพรกับองค์พ่อคชาเอ้ยขอค่ะองค์พระแม่ลักษมีปางคชาลักษมี
อืม
แล้วที่ขาดไม่ได้เด็ดกว่านั้นคือหลายคนอยากไปฮ่องกงแต่ติดธุระ
ค่ะ
ไม่มีโอกาสไปจุ๋มมีองค์พ่อแชกงสูงเก้าเมตรน่าจะสูงที่สุดแล้วในประเทศไทย
โอ
อยู่ที่เทวาลัยสามารถไปได้
้ ค่ะสามารถ search ไปได้เลย
เข้า search ไปได้เลยค่ะเทวาลัยพระแม่ทุลคาจุ๋มมิรันตีเปิดทุกวันเก้าโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ โอ้
แล้วเด็ดกว่านั้นคือเวลาเราไปถึงด้วยคนนะคะจะต้องมีคนพาไหว้ไม่มีค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม ค่ะนี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆรวมไปถึงค่ะผู้หญิงคนนี้ไม่ธรรมดาจริงๆนอกจากมูแล้วนะยังลงมือทำด้วยกับการทำทัวร์นะฮะมิรันตีทัวร์หรือว่าทัวร์สายมูนะฮะต้องบอกแบบนี้ว่าเปิดบินประเทศไหนยังไงบ้าง
มิรันตี ใช่ค่ะ จุ๋มเปิดบินฮ่องกงกับพม่าค่ะ
ค่ะ
โดยที่ฮ่องกงเนี่ยจุ๋มทำมานานมากแล้วสไตล์จุ๋มก็คือง่ายๆง่ายๆเลยว่าเน้นมูเน้นไหว้เน้นพาไหว้แบบประกบอยากขอเรื่องไหนขอให้บอกเราพาคุณไปตอนนี้จะมีชื่อโปรแกรมว่าฮ่องกงโคตรดีๆค่ะ
อืม ค่ะ อ๋อ อืม
ฮ่องกงโคตรดีๆเนี่ยก็คือจะนอนฮ่องกงหนึ่งคืนเซินเจิ้นหนึ่งคืน
ค่ะ
อาหารห้ามื้อพาเที่ยวครบทุกวันไม่มีอิสระ
ไม่มีอิสระหมายความว่าคุณจุ๋มประกบเลย
คุ้มไหม ไม่ต้องเที่ยวเอง ใช่ไม่ต้องเที่ยวเองคือไปนอนฮ่องกงหนึ่งคืนนอนเซินเจิ้นหนึ่งคืนมีน้องพาไปทุกที่ไม่ต้องมาแบบว่า
ค่ะ อืม
เอ๊ะวันนี้ฉันจะไปไหนดีฉันจะยังไงดีมีคนดูแลทุกวัน
ค่ะ อย่างพม่าล่ะคะ สายพม่านี่ต้องพาไปมูยังไงบ้าง
โอ้โหพม่านี่ฉ่ำอย่างที่พาไปวันนี้ถามว่าเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ อ่าโอ้ฉ่ำมากคุณผู้ชม ทุกที่คือ unseen
ต้องถามคุณเล็กก่อนว่ามาบ่อยแค่ไหน
คือพม่าเนี่ยมาตั้งแต่ก่อนช่วงโควิด มาหลายมาหลายที่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่ามากับมิรันตีเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งว่าได้ไหว้ในสิ่งที่ unseen
ไม่เคยมา
และเพิ่ม สี่ห้าทุ่มยังไม่กลับนะฮะ ยังพาไปไหว้ดึกๆอยู่นะคะ
<laughs> จะบอกว่าจุ๋มมันเป็นคนที่แปลกค่ะจุ๋มไม่เน้นวัดดัง
ค่ะ
ทางฮ่องกงและ
อืม
พม่านะคะแต่จุ๋มเน้นวัดปังวัดดาราเนี่ยจุ๋มไม่ลงเลยถ้าใครที่เคยไปกับจุ๋มจะรู้ว่าวัดดาราวัดดาราคือวัดที่ใครก็ไป
ค่ะ อ่า อ่า
ไม่ลงเพราะจุ๋มถือว่าอะไรรู้ไหมคนต่อคิวจนถึงปากทางแล้วว่าแล้วเมื่อไหร่จะถึงคิวเราว่า
โอ้ ค่ะ
นึกออกไหม
อ่า
ทุกคนก็ไปขออ่ะและท่านอาจจะมีสมุดบัญชีเนาะโจทย์
น่ะ กว่าจะถึงคิวเรา
กว่าจะถึงเรามันนานจังว่า
อือห
แต่วัดไหนที่พลังเยอะ
ือ ค่ะ
แล้วคนไม่ค่อยไปเร็วไหม
เร็ว
แล้วเราจะสัมผัสได้ว่าเฮ้ยทำไมที่นี่มันแบบมันขนลุกว้ามันรู้สึกมันมึนๆว้าประมาณนี้ค่ะที่พม่าถ้าทัวร์เริ่มต้นนอนโรงแรมห้าดาวนะคะรวมตั๋วเครื่องบินไปกับลืมเล่าให้ฟัง
อืม ค่ะ
มาพม่ารอบนี้รู้ไหมทำไมถึงเราใช้สายการบิน แปด เอ็ม ในการมา
อ่า ไม่ทราบเลยจริงๆค่ะ
เลขแปด Infinity เงินเข้าไม่สิ้นสุด M คือ Money รวมกันเข้าไปสิ
โอ้ แปด เอ็ม
แปด เอ็ม การเงิน
เงินไม่มีที่สิ้นสุด
ถูกต้อง แปด เอ็ม คือเงินเข้าไม่มีที่สิ้นสุดบางคนคือไม่รู้ทริคนี้แต่จุ๋มใช้มาตั้งแต่ก่อนโควิดจุ๋มใช้มานานมากแล้วแล้วบริษัททัวร์ที่จุ๋มใช้ที่พม่าให้ทายว่าชื่ออะไร
โอ้ ค่ะ รวย มู
ที่นี่จุ๋มใช้ Golden Light
อ่า
Golden Light ความหมายคืออะไรแสงสว่างสีทอง
แสงทองแสงสีทอง
นั่นหมายความว่า
นี่
Golden Light อีกชื่อหนึ่งคือเป็นชื่อของพระธาตุอินแขวน
ค่ะ อ
จุดืสูงสุดมีแสงสว่างอันสูงสุดให้กับคนที่ได้เดินทางมา
ม ค่ะ นั่นหมายความว่าถ้าใครมามูกับมิรันตีทัวร์หรือว่าทัวร์สายมูเนี่ยนะ จะได้ความ exclusive
มาก
ประกบแน่นอน
แน่นอนค่ะ
โอ้โห เอากับ
ต่อให้จุ๋มไม่ได้มาทีมงานก็ประกบ
ค่ะ อ่า เอากำไรมาจากไหนคะคุณคะ
เน้นมีงานทำ
อ๋อ
ไม่เน้นกำไรเน้นมีงานทำ
ค่ะ เน้นหาสังคมเหรอ
ไม่หาเพราะจุ๋มเป็นคนไม่ชอบยุ่งกับใคร
<laughs>
ถ้าใครจะรู้จะบอกว่าจุ๋มเป็นคนไม่เข้าสังคมไม่คุยกับใครไม่สนใจใครด้วยเอาจริงๆ
อืม
จุ๋มจะบอกว่าเน้นอยากช่วยคนมากกว่าพี่เล็กเพราะเราเคยลำบาก
ค่ะ อ่า จากจุดที่ต่ำสุดจนมาถึงวันนี้ เรียกว่าชีวิตของคุณจุ๋มเนี่ยเปลี่ยนไปมาก อยากจะบอกอะไรกับจุ๋มที่ติดหนี้
มากค่ะ
สามสิบ ล้านในวันนั้นบ้าง
ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้ขอบคุณทุกคำด่าขอบคุณทุกคำว่าที่คุณเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้ลุกขึ้นมายืนในวันนี้
อืม
เพราะคำด่าเพราะคำว่าเลยนะเอาจริงๆที่ทำให้เรารู้สึกว่าฉันจะต้องก้าวพ้นในจุดที่คนดูถูกพ่อแม่ฉันให้ได้
ค่ะ
ฉันจะต้องก้าวข้ามในจุดที่ทุกคนว่าฉันให้ได้
ค่ะ
ทำให้เรามีวันนี้แล้วทำให้เรามีสติ
เชื่อว่าคุณผู้ชมบางคนเนี่ยกำลังประสบปัญหาอยู่ เป็นหนี้หรือบางทีชักหน้าไม่ถึงหลังเงินเดือนไม่พอ อยากจะบอกอะไรกับคุณผู้ชมที่อยากจะหาเงิน อยากจะมีเงินใช้หนี้อย่างเงี้ยค่ะ อยากบอกอะไรบ้าง
จุ๋มแนะนำเลยว่าเงินอยู่ในอากาศพี่เล็ก
อืม
เงินอยู่ในอากาศวิธีการหาเงินมีตั้งมากมายแต่บางคนเนี่ยคิดไม่ถึง
ค่ะ
ฉะนั้นจะบอกว่าให้เราตั้งสติให้ดีแล้วพอเมื่อเมื่อคุณมีสติคุณจะคิดออกได้เลยว่าเฮ้ยอันนี้ก็ขายได้อันนี้ก็ทำได้อันนี้ก็ทำได้แล้วคุณจะค่อยๆรวมจากเล็กเก็บเล็กผสมน้อยอย่าหมิ่นเงินน้อยอย่าอายทำกินอย่าคอยวาสนาแล้วคุณจะได้ทุกอย่างกลับมา
อืม ค่ะ อ่ารวมไปถึงอยากจะบอกอะไรกับแฟนคลับ หรืออยากจะบอกอะไรกับคนที่ติดตามคุณจุ๋มมิรันตีบ้างคะ
ใครที่เห็นคลิปนี้อยากจะบอกว่าช่วงนี้จุ๋มจะกลับเข้าประจำเทวาลัยหนึ่งเดือนสิบห้าวันตามสัญญาค่ะ
อื
ใครที่อยากเจอก็สามารถถามคิวกับน้องได้นะคะที่
ม ค่ะ
แอท เอ็ม พี สี่ เจ็ด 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 ใครที่วันนี้มีปัญหาไม่รู้จะปรึกษาใครเคยเจอแบบนี้เนาะมีปัญหาเครียดไม่รู้จะไปหาใครไม่รู้จะทำอย่างไรสามารถมาหาจุ๋มมิรันตีได้ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะยินดีต้อนรับทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ปลดหนี้จุ๋มเชื่อว่าจุ๋มคนหนึ่งเป็นหนี้เยอะและจุ๋มผ่านมาได้ทุกคนที่ผ่านมาเป็นหนี้สู้ๆนะคะจุ๋มเชื่อว่าคุณทำได้เช่นกัน
อืม ค่ะ และถ้าอยากไปทัวร์สายมู มิรันตีทัวร์ติดต่อได้ที่ไหนยังไงคะ
แอท เจ ยู เอ็ม อี ค่ะ จุ๋มมิรันตีเหมือนกันนะคะก็จะมีน้องทีมงานในส่วนของทัวร์ดูแลใครที่ผ่านมาเห็นแล้วไม่รู้จักว่าผู้หญิงคนนี้คนใครคือใคร
อืม
เข้าไปดูได้ใน YouTube ช่องจุ๋มมิรันตีอยากได้เทคนิคดีๆทริคดีๆทริคปังๆไปที่ TikTok จุ๋มมิรันตีแล้วใครที่อยากจะไปทัวร์ Facebook ก็จุ๋มมิรันตีค่ะ
อืม
จะบอกว่าจุ๋มมิรันตีทุกช่องทาง
นี่ ช่องแท้ช่องจริงยอดคนติดตามตั้งเท่าไหร่คะ
ถ้า TikTok ตอนนี้ แปดแสน กว่าค่ะถ้าเกิดเพจ
อ่า
Facebook ก็แสนนิดๆถ้าเกิด Facebook ส่วนตัวตอนนี้ก็น่าจะประมาณเกือบแสนค่ะ
น่าอันนี้คือตัวจริงนะคุณผู้ชม ส่วนเพจที่ก๊อปมาหรือทำให้เหมือน
เยอะ เยอะมากเยอะมาก
เยอะมากนะคะก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยค่ะ ผู้หญิงคนนี้นะ เก่งมากๆนะคะจากเป็นหนี้ สามสิบ ล้านค่ะพลิกชีวิตตัวเองเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะด้วยพลังมูและพลังสองมือของตัวเองนะคะวันนี้กราบขอบพระคุณค่ะ คุณจุ๋มมิรันตีกราบขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมค่ะหมดเวลาของรายการสะดุดคนคนดังแล้วคุณผู้ชมสามารถติดตามรายการของเราตามวันและเวลาเดียวกันนี้สำหรับวันนี้เราทั้งหมดลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ